ที่ความร่วมไม้ร่วมมือในอาเซียนกันบ้างนะครับ มีโครงการให้ทุนกับกลุ่มทันตแพทย์ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มาศึกษาต่อสาขาเฉพาะทางในประเทศไทยของเรานะครับ เพื่อกลับไปดูแลสุขภาพประชาชนในประเทศของตัวเอง ไปติดตามจากรายงานของคุณคณิษฐาอมรเมธวรินทร์กันครับ
นักศึกษาทันตแพทย์เมียนมาคนนี้มาศึกษาต่อเฉพาะทาง สาขาศัลยศาสตร์ช่องปากที่มหาวิทยาลัยมหิดล จากทุนมหิดลนอร์เวย์เพื่ออาเซียน เขาบอกว่าความก้าวหน้าทางการแพทย์และเทคโนโลยีในไทยก้าวหน้ากว่าเมียนมามาก เมื่อจบการศึกษาแล้ว เขาจะกลับไปช่วยรักษาผู้ป่วยในประเทศที่มีปัญหาช่องปากถึง80%
After study here, if I get more knowledge and I have to apply to my country because my country needs more maxillofacial surgeons.
ส่วนคนนี้มาจากกัมพูชา ได้ทุนปริญญาโทโครงการกลุ่มประเทศสมาชิกลุ่มน้ำโขง สาขาศัลยศาสตร์ช่องปากเช่นกัน จบการศึกษาแล้วกำลังจะกลับไปช่วยสอนนักศึกษาทันตแพทย์ที่พนมเปญ
But however, in oral maxillofacial surgery, in my country it doesn't have much. So that require more surgeon to improve and treat the patient effectively.
ค่ะสาขาศัลยกรรมช่องปากใบหน้าและขากรรไกรนะคะ ถือเป็นสาขาอันดับต้นๆค่ะ ที่ขาดแคลนในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายสาขาที่ขาดแคลนไม่แพ้กันค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือสาขารังสีวิทยา และใบหน้าขากรรไกรค่ะ ซึ่งกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ก็เลือกที่จะส่งบุคลากรเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองไทยค่ะ ส่วนนักศึกษาทันตแพทย์ลาวคนนี้ สอบชิงทุนมาเรียนในสาขารังสีวิทยา เขาบอกว่าที่ลาวมีทันตแพทย์สาขานี้เพียง 3 คนและอายุมากแล้ว รวมทั้งมีสถาบันที่รักษาด้านทันตกรรมเพียงแห่งเดียว เขาเห็นเครื่องสแกนที่ใช้ในเมืองไทย และเสนอให้รัฐบาลลาวจัดซื้อเครื่องมือชนิดนี้ เพื่อวิเคราะห์อาการปวดในช่องปาก และมะเร็งในช่องปาก
มี เครื่องมือใหม่ ๆ หรือว่าเครื่อง จักรหรือว่าเครื่อง machine ที่ใช้ในการทำเอ็กซเรย์ครับ มันก็ modern ขึ้นหรือว่าทันสมัยกว่าที่บ้านผมมากนะครับ ถ้าเทียบในณปัจจุบันณตอนนี้ เพราะว่าที่โน่นก็ยังไม่มี CBCT แต่ที่นี่ก็มีมานานแล้ว
คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ของมหิดลบอกว่า โครงการให้ทุนการศึกษาแก่ประเทศในอาเซียน นอกจากช่วยพัฒนาสุขภาพของประชากร ยังช่วยพัฒนาความก้าวหน้าทางวิชาการด้านทันตแพทย์ในภูมิภาค
เมื่อเราได้สร้างบุคลากรทางการแพทย์ให้กับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย ต่อมาตอนนี้เราก็จะสร้างในเรื่องของเครือข่ายการวิจัยที่จะทำวิจัยร่วมกันด้วยนะครับ
กลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขงยังขาดแคลนทันตแพทย์และแพทย์เฉพาะทาง ทำให้แต่ละปีโดยเฉพาะแนวชายแดน จะมีผู้ป่วยเข้ามารักษาในโรงพยาบาลชายแดนไทยจำนวนมาก ใช้งบประมาณปีละมากกว่า 100 ล้านบาท การให้ทุนให้ความรู้ที่จำเป็นในสาขาวิชาที่พบผู้ป่วยจำนวนมาก เช่น รังสีวิทยาช่องปาก ศัลยศาสตร์ช่องปาก การประดิษฐ์ใบหน้าและขากรรไกร จะช่วยให้ประชากรในประเทศเพื่อนบ้าน ได้รับโอกาสทางการรักษาและสาธารณสุขที่ดี จากความช่วยเหลือทางการแพทย์จากประเทศไทย คณิษฐา อมรเมธวรินทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน